สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ นี่แล้วครับ มือนี้ก็ มา แก้งานนะครับ นี่ครับฝ้าหัว พุ่นครับร่างนางบรุษ บ่เป็นของผมนะครับ มาเฮ็ดนี่ แต่ยามซ่อมเพิ่นให้มาเอิ้นมาซ่อมอยู่ครับ บ้านขึ้นใหม่นะครับนี่ บ้านเฮ็ดแล้วใหม่ๆ เออครับมา เมื่อวานนี้กลับมาจากบ้านในเพชรก็บ่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ซื้อเป็ดให้ แล้วก็ขอบคุณอีเพชรพี่นัทนำครับ มีหลายแนวครับอาหาร แนวกินอยู่พุ่น เป็ดก็ได้มาตัวหนึ่งได้กินฮอดยามมื้อเช้าพู้นล่ะครับ เอามาพาขึ้นไปเบิ่งเทิงหลังคาเด้อครับ นี่หัวหมดเด้อครับเลาะนี่ นี่ นี่ครับ มันบ่เอียงเลยเด้อครับนี่ มันเลยเฮ็ดให้หัวได้ นี่ครับพ่อพ่อก็เลยสิ รื้อหลังคาออกใหม่หมดเลยครับ นี่เพื่อเฮ็ดให้มันเอียงหลายกว่านี้ให้น้ำมันไหล บ่แม่นหมู่ผมเฮ็ดเด้อครับนี่ อันสร้างทางอื่นเฮ็ด เดี๋ยวไปเบิ่งในเรือนครับ ในบ้าน แต่หม้องกลางมันบ่รั่วเดะล่ะ นี่ครับมันรั่วมันดำไปหมดเลย สี ห้อยซ่อมหลายเที่ยวเด้อครับนี่ยังบ่ได้มาซ่อม อืม เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งในบ้าน นี่ครับไป ไฟก็ ไฟก็บ่มีหม้อนะครับก็เปิดบ่ได้ ในเรือนก็รั่วเด้อครับนี่ในบ้านรั่ว อืมรั่วไปหมดเลยพี่ครับหม้องหนึ่ง โอ้งานซ่อมนี่หลายอยู่ครับพี่ นี่ หาเบิ่งคูห้องเลย ในนี่ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าสวิตช์ไฟกับปลั๊กไฟนี่ต่ำ ต่ำจักหน่อยบ่ได้มาตรฐานมันเลยครับ บ้านก็ร้าวเด้อครับนี่นี่ห้อยร้าว นี่ครับร้าว เป็นเส้นเป็นเส้น เดี๋ยวพาออกไปเบิ่ง ห้องน้ำ เอาอะห้องน้ำนี่ เขาเจ้าเฮ็ดบ้านขายเด้อครับนี่บ้าน เฮ็ดขาย คือหลาวหม้องนี้ก็รั่วอีกครับนี่ โอ้ งานใหญ่อยู่ครับงานนี้ โอ้ยเป็นปองแปลงอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหลังบ้านครับ นี่นะครับหลังบ้านก็ โอ้เดินกว้างนะครับนี่ ไว้เฮ็ด หม้องนั่งเล่นหม้องนอนเล่นไปละ ป๊าดครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งครับ เบิ่งหมาครับตัวบักใหญ่นะครับนี่ พู้นครับเป็นตาย้านคือหยัง บักใหญ่นะครับนี่ ลูกนี่ตัวละหมื่นห้าครับลูกลูกหมา นี่ครับพู้นวัว ตัวส่ำสิงโตนี่ ไกลมาได้มันสิโดดใส่ครับ เอาครับกะ ถ้าผมย่างพาย่างอ้อมเบิ่งหลังบ้าน กะ ของพี่นัทกะแล้วแล้วล่ะครับคันเพิ่นบอกไปเฮ็ดหยังอีกก็สิได้ไปคือเก่าล่ะครับ นี่ครับหลังเรือนก็ อืม สีก็ทาใหม่ใหม่เด้อครับมันคือเป็นจั่งซี้ เขาเจ้าทาเขาเจ้าเฮ็ดแล้วไปหว่างใดใดนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าเรือนนะครับ นี่ครับหลังใหญ่เติบอยู่เด้อครับนี่ พู้น
เละตุ้มเป๊ะ
แต่แฮ่งหมุนหมด นี่ครับ
หัวกลางบ้านนี่บ่
เอาครับคลิปนี้ผมก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับขอบคุณครับ